สวัสดีค่ะเฮดโค้ชของบุรีรัมย์นะคะ ตอนนี้ออกมาประกาศว่าการเจอกับทีมอัลบิเร็กซ์นีงาตะนั้นจะเป็นการทดสอบมาตรฐานของนักเตะก่อนที่จะลุย AFC Champions League ค่ะ ไปดูความพร้อมฟุตบอลนัดพิเศษ Toyota Premier Cup 2016 ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์ลีกคัพฤดูกาลล่าสุดซึ่งจะเจอกับอัลบิเร็กซ์นีงาตะทีมชั้นนำจากญี่ปุ่นนะคะความพร้อมล่าสุดของบุรีรัมย์นั้นไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บ สามารถส่งผู้เล่นชุดดีที่สุดลงสนามได้ครบทุกตำแหน่งนำโดยธีราทรบุญมาทัน เดียโก้ หลุยส์ซันโตรวมไปถึงอันเดรส ตูเยส ด้านอเล็กซานเดอร์ กามาเฮดโค้ชของทีมนั้นบอกว่าเป้าหมายบุรีรัมย์กับถ้วยใบนี้คือแชมป์สถานเดียว และที่ผ่านมาได้ศึกษาข้อมูลของทีมคู่แข่งมาพอสมควร ซึ่งอัลบิเร็กซ์นิงาตะนั้นเป็นทีมที่ดีและผู้เล่นมีคุณภาพ การเจอกับทีมจากญี่ปุ่นนั้นหวังจะเป็นการวัดมาตรฐานผู้เล่นในทีมก่อนศึก AFC Champions League ค่ะ
เขาก็มุ่งมั่นเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับ
ก็ช่วง pre-season ก็อุ่นเครื่องมาสุดท้าย แล้วก็ วันที่ 13 วันพรุ่งนี้ก็พร้อมที่จะเจอกับอาบิเล็กแล้วครับ ก็ต้องชนะอยู่แล้วพี่ เพราะว่าถ้วยใบนี้ก็เหมือนเป็นถ้วยปีใบแรกสำหรับปีนี้ครับ
พร้อมของทีมอาร์บิเล็กนิงาตะกันครับ
ขณะที่ทัสึมะโยชิดะกุนซือของอัลบิเร็กซ์นิงาตะนั้นเผยว่าการเจอกับบุรีรัมย์ไม่ใช่เรื่องง่าย เนื่องจากบุรีรัมย์เป็นทีมชั้นนำระดับเอเชีย แต่อย่างไรก็ตามด้วยความมุ่งมั่นของลูกทีมทุกคนที่แสดงให้เห็นในระหว่างฝึกซ้อมทำให้มั่นใจว่าจะสามารถเก็บชัยชนะเกมนี้ได้ การแข่งขันนัดนี้นะคะจะมีขึ้นวันที่
มาตลอดครับก็เรียนเชิญมิสเตอร์ทัตสึมะโยชิดะเฮดโค้ชครับ
13 กุมภาพันธ์ที่สนาม iMobile Stadium 18:30 น.
มอบเสื้ออาร์บิเล็กนีงาตะครับ
โดยแชมป์จะได้รับเงินรางวัล 1 ล้านบาทค่ะ
พร้อมลายเซ็นนะครับนักเตะทั้งทีม